สวัสดีค่ะ วันนี้มุ้ยมีเมนูอร่อยสำหรับการจัดเลี้ยงของภัตตาคารมาฝาก ปลากะพงเจี๋ยนตะไคร้ค่ะ แล่ปลาเพื่อให้ทานง่ายนะคะ เวลาแล่ก็ใช้มีดคมๆ เนื้อปลาจะได้ไม่ช้ำค่ะ ทอดก้างปลาในหม้อเพื่อให้ตัวปลางอสวยนะคะ คลุกแป้งทอดกรอบบางๆพอนะคะ เวลาทอดจะได้ปลาที่กรอบอร่อย แล้วก็มีสีสวยค่ะ พอปลาใกล้จะกรอบได้ที่แล้วให้เร่งเป็นไฟแรง เพื่อให้ปลากรอบและไม่อมน้ำมันนะคะ หอมซอยคลุกแป้งทอดกรอบบางๆนะคะ แล้วก็ทอดจนกรอบเลย ราดซอสมะขามได้เลยนะคะ สูตรซอสมะขามดูได้จากคำอธิบายคลิปนะคะ เอาเครื่องปรุงทุกอย่างมาเคี่ยวรวมกันนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่แป้งมันก็เป็นอันเสร็จค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ปลากะพงเจี๋ยนตะไคร้อร่อยๆแบบที่ขายในภัตตาคารนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์และกดแชร์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ